แฮกเกอร์เริ่มเบนเข็ม หันไปโจรกรรมข้อมูลจากสมาร์ทโฟนและรถยนต์รุ่นใหม่ ที่ใช้ระบบสมองกลควบคุมการทำงาน จากนั้นไปตื่นตาตื่นใจกับของสะสมนับหมื่นชิ้น ที่พิพิธภัณฑ์อัศวินแห่งรัตติกาล
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2557
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกก็กลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำอย่างนี้ค่ะจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีมีหลายช่องทางให้รับชมกันนะคะหรือว่าใครอยากรับชมสดๆได้ทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ www.bugaboo.tv ด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้เกาะกระแสโลกเรานะครับจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของแฮกเกอร์นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นปัญหาลุกลามไปทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อช่วงต้นปีนี้นะครับจีนก็ถูกบรรดานานาประเทศเนี่ยกล่าวหาว่าชอบไปล้วงข้อมูลของชาวบ้านเขานะครับส่วนล่าสุดสหรัฐอเมริกานะครับก็ถูกคนของตัวเองเนี่ยออกมาประจานเลยนะครับว่า
ค่ะ
ถึงกับมีการตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อล้วงข้อมูลของประชาชนโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งเรื่องเนี่ยก็ยังคาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะคือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงการล้วงข้อมูลค่ะก็จะพุ่งเป้าไปที่คอมพิวเตอร์เป็นหลักแต่ว่าในระยะหลังค่ะบรรดาอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันก็เริ่มมีการเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายออนไลน์อย่างโทรศัพท์สมาร์ทโฟนค่ะก็กลายมาเป็นอุปกรณ์อันดับต้นๆเลยที่พวกแฮกเกอร์เนี่ยชื่นชอบเหลือเกินแต่ที่กำลังมาแรงแล้วก็เป็นขวัญใจแฮกเกอร์ก็คือรถยนต์ค่ะที่ปัจจุบันเนี่ยนำเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ซึ่งการแฮ็กเข้าไปในระบบรถยนต์ค่ะถือว่าอันตรายถึงชีวิตเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับ ครับ ครับงานสัมมนานะครับภายใต้ชื่อ DEF CON Computer Security Conference นะครับที่จัดขึ้นที่นครลาสเวกัสของสหรัฐอเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถือว่าเป็นงานที่บรรดากูรูด้านคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็รวมถึงนักล้วงข้อมูลหรือว่าแฮกเกอร์เนี่ยมารวมตัวกันมากที่สุดในโลกเลยงานหนึ่งนะครับจุดประสงค์ก็คือเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ใหม่ๆในวงการคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับส่วนแฮกเกอร์เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นระดับมือต้นๆของโลก ก็มาถ่ายทอดความรู้และก็เทคนิคใหม่ๆ ในการแฮ็กข้อมูลนะครับเพื่อบอกต่อไปยังรัฐบาล
ค่ะ
รวมถึงบริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์เนี่ยให้สามารถรับมือกับบรรดาพวกผู้ร้ายนะครับที่ชอบแฮ็กข้อมูลเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือว่าสร้างความเสียหายร้ายแรงนั่นเองนะครับ
ค่ะก็การแฮ็กข้อมูลกันค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเน้นไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์เป็นหลัก อย่างที่พวกโจรเนี่ยคือถ้าจะขโมยข้อมูลทางการเงิน
ครับ
ก็สามารถแฮ็กเข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่อจะดึงเงินของคนอื่นมาเป็นของตัวเองค่ะ
อืม
ในวงการธุรกิจเนี่ยก็ใช้ในการขโมยความลับของคู่แข่งที่หนักหน่อยค่ะก็เป็นการล้วงความลับระดับประเทศ คือล้วงความลับของประเทศคู่แข่งหรือว่าคู่อริอะไรแบบนี้ ซึ่งผลประโยชน์เนี่ยก็มากมายมหาศาลเลย แถมยังช่วยให้บรรดาบริษัทผลิตซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสเนี่ยร่ำรวยกันเป็นแถวไปเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็มีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นแล้ว นั่นก็คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนบนโลกนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคือมีโทรศัพท์อยู่แล้ว แล้วไม่ได้มีแค่เครื่องด้วยบางคนมีถึง2เครื่องค่ะ
อืม อืมใช่ครับสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับก็อย่างที่ทราบนี่แหละครับว่าสมัยนี้สมาร์ทโฟนเนี่ยมีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายออนไลน์เนี่ยไม่ต่างไปจากเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับอีกทั้งยังมีแอปพลิเคชันมากมายนับแสนนับล้านเลยนะครับให้โหลดมาไว้ในเครื่อง
อืม ค่ะ
ซึ่งในการสัมมนาที่เมืองลาสเวกัสครั้งนี้นะครับแฮกเกอร์ชื่อดังอย่างเควินแม็กนามีนะครับได้แสดงหรือว่าสาธิตวิธีการที่ทำให้โทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Android นะครับกลายเป็น spy phone นะครับหรือว่าโทรศัพท์สายลับได้อย่างง่ายดายเลย
อือฮึ
โดยเจ้าของโทรศัพท์เนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับว่าโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยได้กลายเป็นโทรศัพท์สายลับไปแล้วนะครับแต่แฮกเกอร์เนี่ยก็จะรู้หมดเลยนะครับว่ามีข้อมูลอะไรเก็บไว้ในเครื่องบ้าง
ค่ะ อืม
รู้นะครับแม้กระทั่งว่าตอนนี้เจ้าของโทรศัพท์เนี่ยกำลังทำอะไรหรือว่าอยู่ที่ซอกมุมไหนของเมืองนะครับ
ค่ะ
ใครที่ชอบเก็บภาพลับเฉพาะไว้นะครับในเครื่องก็จะถูกดูดออกไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ
อือฮึ อืม
ส่วนการสนทนาทางโทรศัพท์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ค่ะ
มีวิธีล้วงเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ
แหมฟังแล้วน่ากลัวจริงๆค่ะและสำหรับโทรศัพท์มือถือยอดฮิตอย่าง
ครับ
iPhone เนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกันค่ะ แม้ว่าทางบริษัทผู้ผลิตซึ่งก็คือบริษัท Apple จะออกแบบเป็นระบบเนี่ยคือออกมาอย่างดีแล้วก็ตามค่ะแต่ว่านักวิจัย
อืมครับ
3 คนจากประเทศจีนก็เอาอุปกรณ์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเองด้วยต้นทุนนะคะเพียงแค่ 45 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าไม่เกิน 1,400 บาท เอาไปใส่ไว้ในเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็ทำให้เครื่องชาร์จที่
อืม
ดูเหมือนจะธรรมดากลายสภาพเป็นฐานเก็บข้อมูลไป
ครับ ครับ
คือดึงข้อมูลทุกอย่างได้จาก iPhone ออกมาแบบหมดสิ้นเลย ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้บริษัท Apple เนี่ยออกมาบอกว่าขอบใจยกใหญ่เลย พร้อมกับบอกว่าจะนำเทคนิคที่ว่านี้ค่ะ
อืม
ไปปรับปรุงให้กับระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุด ซึ่งก็คือ iOS 7 ที่มีกำหนดจะ ออกมาสู่ตลาดในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ครับทีนี้เรามาลองดูเป้าหมายใหญ่อันดับต่อไปของบรรดาแฮกเกอร์กันบ้างนะครับนั่นก็คือรถยนต์นั่นเองนะครับหลายท่านอาจจะงงว่ารถยนต์เนี่ยมีข้อมูลความลับอะไรให้ล้วงนะครับแล้วก็จะล้วงไปได้ยังไงเพราะว่ารถยนต์เนี่ยมีส่วนสำคัญก็คือแค่
อือฮึ ค่ะ อื
ตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ารถยนต์รุ่นใหม่เนี่ยเริ่มมีการนำเอาระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาสั่งงานกันในระบบกันแล้วนะครับ
ม ค่ะ
ทั้งการจ่ายน้ำมันการควบคุมความเร็วระบบเบรกเรื่อยไปจนถึงระบบนำทางนะครับโดยรถพวกนี้เนี่ยจะมีกล่องสมองกลคอยควบคุมสั่งงานอยู่นั่นเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งเจ้ากล่องสมองกลนี้นะครับคือเป้าหมายหลักของแฮกเกอร์นะครับและในงานสัมมนาครั้งนี้แฮกเกอร์ชื่อก้องชาวออสเตรเลียนะครับเจ้าของนามแฝงว่าซอสนะครับก็คือ ZOZ นั่นเองบอกว่ารถที่มีระบบควบคุมโดยคอมพิวเตอร์ทุกคันบนโลกใบนี้นะครับพร้อมที่จะถูกแฮ็กได้ทุกเมื่อนะครับและถ้ารถคันไหนถูกแฮ็กแล้วก็คนขับเนี่ยอาจจะตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็เป็นได้นะครับเพราะว่าถ้ากำลังขับรถอยู่บนถนนดีๆนะครับแฮกเกอร์เกิดแฮ็กเข้าไปในกล่องสมองกลแล้วก็ทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดผิดเพี้ยนไปนะครับเช่นทำให้รถเนี่ยเร่งความเร็วขึ้นมาเองระบบเบรกไม่ทำงานนะครับหรือไม่สามารถบังคับควบคุมพวงมาลัยได้รถก็จะวิ่งออกนอกทางหรือว่าชนกับรถคันอื่นได้อย่าง
อืม ค่ะ อือฮึ
ง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ขณะที่นายชาลีมิลเลอร์ค่ะ นักวิจัยที่เขาได้ทุนจากกองทัพของสหรัฐ ก็ได้สาธิตให้ดูค่ะว่าการแฮ็กเข้าไปในระบบของรถยนต์เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้มากแค่ไหน โดยเขาทดลองนะคะกับรถยนต์ยี่ห้อดัง 2 คัน
So I just tap on his car, there he is right there.
ได้แก่ Toyota Prius ค่ะ แล้วก็ Ford Escape ซึ่งเขาแสดงให้เห็นค่ะ
4 stars, Prius Police Explorer, Again.
ว่าใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเพียงเครื่อง เดียวก็สามารถบังคับรถที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร
Confirm ride.
ครับ
ได้อย่างสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เครื่องยนต์ดับ ไฟหน้ารถเปิดปิดเอง เสียงแตรดังขึ้นโดยที่ไม่มีใครกด รวมถึงทำให้มาตรวัดบนหน้าปัดเนี่ยไม่ทำงานค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือทางบริษัทโตโยต้าเขาออกมาปฏิเสธค่ะว่ารถที่ทางบริษัทผลิตขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยมีระบบป้องกันการโจมตีของแฮกเกอร์เป็นอย่างดีค่ะ
อืมครับ ใช่ครับพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกอุปกรณ์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะต้องมาพูดคุยกันว่าพวกแฮกเกอร์เนี่ยจะแฮกอะไรอีกนะครับตอนนี้เราต้องพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ
อืม ใช่ค่ะ อือฮึ